สวัสดีครับท่านผู้ชม มาพบกันกับพเนจรข่าวอีกแล้วครับตอนนี้มาอยู่ที่ท่ารถในหลวงพระบางครับผม เราก็จะเดินทางกลับนะครับ ไปที่ประเทศไทยโดยไปออกด่านห้วยโกรนครับท่านผู้ชม ก็ถือว่ามาถึงลาวเหนือแล้วครับ หลวงพระบาง ก็มีความสุขตาม อัตยภาพครับ นักเดินทางต่างๆเขาก็จะไปต่อรถขึ้นรถกันนะครับ ก็เดี๋ยวว่าเราจะไปยังไงแล้วก็จะอยู่กันยังไงครับ กับที่ ลาวเหนือกับหลวงพระบาง ที่นี่มันก็มีตลาดจีนนะครับแต่ไม่ได้ไปตลาดจีนพาท่านไปชมตลาดจีนเลย อันนี้เขาจะซื้อตรงซื้อตั๋ว คนจีน ซื้อตรงซื้อตั๋วตรงนู้นก็จะเป็นพวก ก็ขนของขึ้นรถตู้ครับรถตู้เขาจะออกตามเวลาของเขา ออกขนของขึ้นลงขึ้นรถนะ
现在早交的呀。
หลวงพระบางเนี่ยลาวเหนือเนี่ยก็จะมีส่วนใหญ่ก็ คือมันอยู่ติดใกล้จีนนะครับคนจีนคนอะไรเขาก็จะมาเที่ยวกัน อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็อย่างที่บอกครับ ที่นี่มันจะมีบางจุดเป็นเขตปกครองพิเศษอยู่ เป็นท่าต่อรถครับมันจะมีลงมีรถมีอะไรมา อ๋อหรือเปลี่ยนถ่ายกันที่นี่ครับ มันก็มารอขึ้นลงขึ้นรถกันครับผม อย่างที่บอกครับ
什么都到。
我想搞两瓶水，
对。
要把车门偷死的呀！
搞什么水？买。
水。
那前面有水了吧？
什么时候啊？
把下面放空的，
他是不能
看在下面看通过的，通过来，然后这个盘死的。
ต้องรอรถครับรอรถออก ก็คนก็มานะ อันนี้ก็มีเขาชาวจีนนะเขาก็มาเที่ยวเหมือนกัน เขาก็จะเดินทางกลับ
你看说了没有？人都走了。他们他妈都吵架了，他妈说个屁啊！
เราต้องรอคนขึ้นรถครับ เพราะว่าตอนนี้ท่ารถก็รู้สึกว่าการเดินทางในหลวงพระบางก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมไปไหว้พระมาก็บรรยากาศก็ดีครับ แล้วก็ได้ไปเดินดูผู้คนในเมืองแล้วก็กินข้าวกินอาหาร นะครับที่เขามีในเมือง ก็ถือว่าก็มีความสุขไป อีกอย่างพี่ชายผมก็ขึ้นไปนั่งบนรถแล้ว เขาคงจะเหนื่อยๆเหมือนกันละเพลียๆ บรรยากาศในลาวก็เหนื่อยครับเมื่อวานนี้ผมต้องเดินทั้งอะไร ทั้งไปน้ำตกมันก็เลยดูเหนื่อยฮะ แล้วก็บรรยากาศก็ ท่ารถนะครับคนมารอรถตั้ง3 โมงฮะ พาชมบรรยากาศ ลงท่ารถตรงนั้นน่าจะเป็นร้านค้าอะไรประมาณนี้ฮะ ก็เป็นที่ต่อรถ สำหรับคนเดินทางครับตอนนั้น สำหรับคนเดินทางเป็นที่ต่อลงต่อรถ เป็นที่ที่คนเดินทางสัญจรไปมาครับ ทั้งชาวต่างชาติกับฝรั่ง เอามาส่งกันขึ้นลงขึ้นรถครับ ก็จะ เดินทางอะไรต่างๆละ รถที่หลวงพระบางครับ ผมจะเดินออกไปข้างนอกครับ ถ่ายอากาศให้ดูอีกทีนึง คือผมเดินมากครับปวดเมื่อยไปหมดฮะ ไม่ออกกำลังกายครับ ร่างกายไม่แข็งแรงปวดเมื่อยไปหมด รถสองธงสองแถว มาชงมาเช่าก็เช่ารถสองธงสองแถวกันท่าน รถหลวงพระบาง สาวลาว ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกันแล้วครับ หนึ่งไปขึ้นรถกัน ครับ เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วครับ ก็ไว้เจอกัน ในประเทศไทยอีกทีหนึ่งครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ